สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ แล้วก็ในทุกๆช่วงพี่แนนก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละบูธด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ดังนั้นตอนนี้แนนอยู่กับ
พี่พระเอกครับ
พี่เอก
สวัสดีน้องๆ แล้วก็ทุกคนที่กำลังรับชมด้วยนะ
เย้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บูธเลยค่ะพี่เอก
อยู่ที่บูธของกฟผครับ หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไท
โอ้
ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
โห
อี แก ที ก็ได้ครับ
นี่น้องๆก็เริ่มคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้เนี่ยบูธ อี แก ที เนี่ยนะคะ หรือว่ากฟผเนี่ยเขามีอะไรมาบอกน้องๆกันบ้างให้พี่เอกเล่าหน่อย
โอ้ต้องบอกเลยนะฮะว่าในปีนี้เนี่ยนะครับ อี แก ที ของเราก็มาร่วมจัดกิจกรรมในงานครั้งนี้ด้วยนะฮะและมาในธีมของ Energy Eco Land นะฮะท่องดินแดนพลังงานรักโลกนั่นเอง ให้น้องๆได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน
อ่า
แหล่งกำเนิดไฟฟ้า การประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไหมว่าแต่ละโซนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับพี่แนน
ดีเลยค่ะนะคะ
ครับ
ดังนั้นน้องๆตามมาได้เล
ตามมาเลยฮะ
ย โอเค
โซนแรกกันก่อนที่อยู่ด้านหน้านี้นะน้องๆครับผมอันนี้จะเป็นโซนเวทีของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามีแบบจักรยานอันนี้เนี่ยคือเป็นเกมสนุกๆครับพี่แนน
ยังไงคะ
ตลอดทั้งวันของวันนี้เนี่ยเราจะให้น้องๆมาปั่นจักรยานเพื่อสร้างพลังงาน
อ๋อ
พลังงานกำลังวัตต์ไฟฟ้านี่แหละแล้วก็เราจะมาเทียบดูว่าถ้าเกิดเราได้กำลังวัตต์มาประมาณนี้เนี่ยเราจะสามารถไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบไหนได้บ้าง
ค่ะ อ๋อเราปั่นปั่นเพื่อให้ได้พลังงานแล้วเก็บเอาไปใช้ได้อีก
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
แล้วเราก็ได้แบบออกกำลังกายอุ๊ย
ถูกต้องเราได้ใช้พลังงานเราแต่เราได้พลังงานไฟฟ้าอ่าแบบนี้นะให้น้องๆได้มาเรียนรู้ได้มาสนุกกันในงานเนาะถ้าเกิดน้องๆที่ดูอยู่แล้วว่างอยากจะมาเที่ยวงานนะครับก็เรียนเชิญได้เลย
เฮ้ยดี ได้เลย
ครับอันนี้เป็นโซนแรกครับส่วนโซนถัดมามาบริเวณนี้เลยครับ
เอาละค่ะ
บริเวณนี้จะเป็นทางเข้าของบูธของเรานะฮะซึ่ง
ค่ะ
น้องๆที่มาถึงแล้วเนี่ยจะได้เป็นโปสการ์ดแบบนี้ครับ
ค่ะพี่เอก
โปสการ์ดแบบนี้ดูได้ดูแล้วเหมือนสคสเหมือนกันนะ
เออน่ารัก
อันนี้เนี่ยนะฮะก็คือเราจะให้น้องๆทุกคนนะครับได้คนละหนึ่งใบแล้วก็จะมีตัวเลขหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามสี่
อันนี้ไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ไปร่วมกิจกรรมเป็นโซนที่หนึ่งโซนที่สองโซนที่สามที่สี่ร่วมกิจกรรมแล้วก็จะได้เป็นสแตมป์ครับเพื่อไปแลกของรางวัลตอนท้ายอ่า
อ๋อ เฮ้ย เริ่มสนุกแล้วแหละ
งั้นตามมาเลยดีกว่า
เย้ นะคะ
ตามมาตรการครับพี่แนนช่วงนี้นะฮะในเรื่องของความปลอดภัยเนาะเราก็ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิแบบนี้นะฮะ
ค่ะ พี่เอกไข้ขึ้นไหมคะ
ไม่ไข้ขึ้นครับผมตอนนี้เหมือนจะตัวเย็นเฉียบเลยนะครับ
<laughs> วัดกัน
ก็น้องๆมาตรวจวัดอุณหภูมินะฮะตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยให้น้องๆได้มาแบบทำความสะอาดมืออยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันฮะ
อ๋อ ดีงาม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโอ้โหในบูธเห็นไหมฮะว่า
คนเยอะมาก
น้องๆเยอะแยะเลยอ่าน้องๆให้ความสนใจเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าโซนแรกเนี่ยเป็นโซนเกี่ยวเรื่องของอะไรนี่เลยฮะอี
ค่ะ ได้ค่ะพี่เอก
แก ที Home Number five
ยังไงคะ
พี่นันเคยเห็นสัญลักษณ์ประหยัดพลังงานสูงสุดเบอร์ห้าไหม
ใช่ เราเคยเห็นนี่น้องกำลังเล่นอยู่เลย
อ่านี่นะฮะ
เดี๋ยวให้
สำหรับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนที่น้องๆได้มาเรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์ประหยัดพลังงานสูงสุดเบอร์ห้าแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วย
อ่า นี
ที่เห็นอยู่ด้านหลังอันนี้เป็นเกมนะครับ
่ ค่ะ
เกมนี้เนี่ยก็ให้น้องๆนะครับได้แบบเอามือปัดปลายถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ปัดมาทางด้าน yes ถ้าไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ปัดมาทางด้าน
แล้วถ้า
no
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็ให้น้องๆได้มาจับคู่กัน
นี
นะครับมาโซ่นถัดไปที่อยู่ทางข้างกันเลยครับอ่าเดี๋ยวให้น้องๆเล่นเกมต่อโซนนี้จะเป็น
อีกหนึ่งโซน
Smart Home Energy Management System ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเป็นการสั่งการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ในบ้านปกติเนี่ยเหนื่อยไหมฮะกับการแบบว่าต้องเดินไปปิดไฟเอง
เหนื่อยตลอดเลยค่ะ ชอบสะกิดเรียกคนข้าง
อ่า ใช่ต้องไปแบบจะเดินขึ้นเดินลงก็โอ้โหเหนื่อยจังนี่เลยเรามาสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านทางแอปพลิเคชันนั่นก็คือ
ๆค่ะ
Smart Home Application อี แก ที Smart Home นั่นเอง
เฮ้ยดี
อันนี้นี่คือปกติเราเปิดปิดของเราเองอยู่แล้วเนาะอันนี้เปิดปิด
ใช่ค่ะปุ๊บเราเดินไปปิด
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ฮะ อี แก ที Smart Home Application ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
น้องๆสามารถสั่งการผ่านทางแอปนี้ได้เลยสมมติว่าพี่แนนอยู่ข้างล่างบ้าน
อืม
ลืมปิดพัดลม
นั่นดิ
ขี้เกียจเดินเอ่อเดินขึ้นไปจังเลยกำลังดูแบบ
ชั้นบน
Netflix สนุกสนุก
ค่ะ
กดสั่งการได้เลยครับ
เฮ้ยด
ประหยัดพีลังงานตัวเรา
โอ้โห
แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วย
นี
อันนี้ก็คือดี่มากๆนะฮะให้น้องๆได้มาเรียนรู้ในจุดนี้กันนะครับ
ค่ะ
ส่วนโซนทางด้านนี้ที่คนกำลังแบบร่วมสนุกเล่นเกมกันเยอะแยะเลยอันนี้เป็นเกมแต่ว่าในโซนของ
ทำอะไรกันน่ะ
อี แก ที อี วี Station ครับ
ค่ะ
โซนนี้น้องๆก็จะได้มาเรียนรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากับการใช้น้ำมัน หรือว่าเป็นพลังงานที่เราได้เอามาใช้ทดแทนกันในช่วงนี้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้จะเป็นการแข่งรถกับเรือจะเทียบไม่เห็นเลยว่าสมมุติว่าเราขับรถฮะ
ปึ๊บ
ปกติเนี่ยเราอาจจะเสียเงินในค่าน้ำมันลิตรละยี่สิบกว่าบาท
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นรถไฟฟ้าเราก็จะประหยัดเงินเพิ่มขึ้นอาจจะจ่ายแค่สิบสามบาท
สิบกว่าบาทเอง
ต่อกิโลอย่างเงี้ยนะฮะก็เท่ากับว่าเราประหยัดพลังงานได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยแล้วก็โซนนี้เป็น
ค่ะ
อี วี Station ก็ได้เห็นนะว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีใช้กันแพร่หลายแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ระบบเป็นแบบชาร์จเห็นไหมฮะชาร์จไฟ
อ๋อ
นี่แบบนี้เป็นเครื่องชาร์จจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ
นี่
ก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ เราไม่ต้องใช้น้ำมัน ส่วนก็จะมีข้อดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้เนี่ยปกติเวลาเราใช้น้ำมันเนาะ
ค่ะ
จะเห็นควันดำออกมาจากท่อ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นรถไฟฟ้าแบบนี้ก็จะไม่มีควันไม่มีมลพิษในอากาศด้วย
โอ้โฮให้น้องได้เห็นภาพ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อดีให้น้องๆได้มาเรียนรู้กันนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ส่วนโซนถัดมาครับทางด้านนี้เป็น อี แก ที Go Green
โอ
โอ้โหเห็นไหมฮะวันนี้มีคนสนใจเยอะเลยนะครับ
้
อี แก ที Go Green จะเป็นการผลิตไฟฟ้าที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
หรือว่าพลังงานสะอาดที่เราเรียกนะฮะ
อา
พี่แนนทราบไหมครับว่าต้นกำเนิดของไฟฟ้าเนี่ยนอกจากการสังเคราะห์ขึ้นแล้วเนี่ยมีต้นกำเนิดอะไรบ้างในความคิดของพี่แนน
นั่นน่ะสิห่างไกลกับพี่แนนมากเลยค่ะเรื่องของพลังงานและไฟฟ้านอกจากสังเคราะห์เองทำอะไรได้บ้างอะคะ
อ่า ครับผม
มีอะไรอีก
น้องๆก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะฮะเพราะต้นกำเนิดพลังงานไฟฟ้าอาทิเช่นโซลาร์เซลล์รู้จักไหมฮะ
อ๋อ
แผงโซลาร์เซลล์ที่เราไปติดบนหลังคาบ้าน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาใช้เป็นไฟในบ้านเราอันนี้ก็เป็นแหล่งพลังงานจากแสงอาทิตย์อ่าแล้วก็ยังมีพลังงานจากกังหันลมด้วยอันนี้ก็เป็นการสร้างแหล่งพลังงานไฟฟ้านะฮะแล้วก็จะมีเป็นพลังงานจากลมจาก
อันนั้น เออ ค่ะ อ๋อ
น้ำอ่าทาง่น้ำก็สามารถเขื่อนไฟฟ้าต่างๆที่เรารู้จักกันอันนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของแหล่งพลังงานไฟฟ้าด้วยก็ให้น้องๆได้มาเรียนรู้กันในโซนนี้นะฮะ
นี อ๋อ นี
เอาละครับไปกันที่โซนถัดไปเลยแล้วกันครับน้องๆยังไม่หมดนะฮะโซนทางด้านนี้ให้น้องๆได้มาร่วมสนุกกับ
่ เราต้องเดินข้ามน้องไป <laughs>
อี แก ที Hero
เขาทำอะไรคะ
ซึ่ง
พี่เอกมาด้านนี้เลย
อีแกที Hero เนี่ยนะฮะโซนด้านนี้ที่เห็นน้องๆยืนอยู่เห็นไหม
เออ เขาทำอะไรกันคะ
แล้วดูหน้าจอกอดอกหน่อยครับกอดอกกอดอก
อ๋อ โพสหน่อยโพส
กอดอกเอ้ยเห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็นอีกอาชีพหนึ่งแล้ว
เท่มาก อ๋อ
อ่ะกางแขนกางแขนครับกางแขน
เอ๊
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ย
อันนี้ก็จะให้น้องๆนะครับได้มาเรียนรู้ว่าในองค์กรของเราเนี่ยก็จะมีพี่ๆจากแผนกต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรนักวิทยาศาสตร์เคมีนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นนักประดาน้ำที่เขามีส่วนช่วยในการผลิตนะฮะพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาให้เราได้ใช้นั่นเอง
อ๋อ อุ๊ย เก๋มากเลย น้องๆได้สนุกด้วยได้เรียนรู้ด้วยไปพร้อมๆกัน
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ ครับผมก็อย่าลืมสแตมป์ด้วยนะฮะหนึ่ง
อา
สอง สาม สี่ที่พาเดินผ่านมา
อ๋อ
ครบตั้งแต่สามดวงขึ้นไปมาด้านนี้เลยฮะ
ปึ๊บ มาเลย
เดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกนี่เล
นั่นคือ
ยเป็นเจลอนามัยน้ำใจกฟผ.นั่นเองนะครับช่วงนี้ได้ใช้แน่นอนเป็นของรางวัลที่มีประโยชน์ด้วยนะ
เย้ ค่ะ
เอาไว้ให้น้องๆเนี่ยเอาไว้ชำระล้างมือให้ปราศจากเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสนะครับ
เจ๋งเลย
ก็ถ้าครบสแตมป์ครบตั้งแต่สามดวงขึ้นไปก็มาแลกรับแบบนี้แล้วเราก็จะออกมาทางด้านนี้เลย
ค่ะ ว้า ว มีต่อ มีต่อ
ใช่แล้วฮะพี่แนนยังไม่หมดนะครับสำหรับโซนนี้
ค่ะ เอาละค่ะมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับได้มาเรียนรู้นี่เลยครับ อี แก ที Electric Boat โอ้
อ๋อ
ทราบไหมครับว่า อี แก Electric Boat เนี่ยเขามีความพิเศษยังไงบ้างพี่แนน
ยังยังไม่ทราบเลยค่ะเป็น
ได้ยินคำว่า boat เรานึกถึงเรือใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคืออะไร
แต่ปกติเรือนะฮะเรือก็ต้องใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าต่างๆเนาะ
ค่ะ
แต่สำหรับตัวนี้ครับ อี แก Electric Boat คือเรือที่เราได้ทดลองสำเร็จและเตรียมสู่ขั้นตอนในการใช้งานจริง
อืม แอ
อันนี้เนี่ยนะฮะเราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเรือแบบนี้ครับ
อันนี้คือนี่คือเป็นตัวเรือ
ใช่ฮะตัวนี้คือ อี แก Electric Boat นะฮะ
ค่ะ
เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้วเรียบร้อย เพื่อเป็นการผลิตไฟฟ้าในระบบปรับอากาศก็คือเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ
ว้าว ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ในตัวเรือตัวนี้อ่าทำให้เรือเนี่ยสามารถแล่นได้บนพื้นน้ำส่วนข้อดีครับ ท้องเรือมีแรงต้านน้ำน้อยทำให้เกิดคลื่นขนาดเล็กไม่กระทบกับสองชายฝั่งนี่
อ๋อ
อันนี้ก็คือ สองฝั่งนะฮะก็จะไม่แบบเกิดผลกระทบด้วย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงน้ำหนักเบาทำให้ประหยัดพลังงาน และยังไม่เป็นมลภาวะมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
ใช่แล้
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลอง
ว
แล้วก็กำลังจะนำออกใช้จริงนั่นเอง
โอ้โห อย่างนั้นรอเลยแล้วกันนะคะสำหรับเป็นเรือที่ทางกฟผเนี่ยเขามีโครงการที่เป็นโครงการโมเดลที่กำลังจะอยู่ในช่วงแบบวิจัยกำลังอยู่ในช่วงของแบบโครงสร้างอะไรต่างๆ
ใช่แล้วครับ ครับ
ซึ่งบอกเลยว่ากระซิบมาว่าอีกไม่นานหรอกไม่นานเกินรอจะได้ใช้แน่นอนอ่า
ใช่ ครับผมดีต่อสภาพแวดล้อมด้วยนะฮะช่วยในเรื่องของการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้งานแบบนี้ก็
โอ้ใช
อยากให้น้องๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ได้มาดูกันนะฮะในงานของเรา
่
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเราไม่ได้มีเพียงสาระน่ารู้นะพี่แนน
อ๋อ
เรายังมีของรางวัลแจกในแต่ละรอบด้วย
ใครอ่ะคนนี้ใคร
อันนี้คือพี่เอนจี้ครับผมพี่เอน้จี้นะฮะเป็นแมสคอตของเราเองน่ารักมากน้องๆให้ความสนใจกันตลอดงานเลยนะฮะ
เฮ ย <laughs> ทำไมเขาดูแรงเยอะจังเลยคะพี่เอกเขาดูแรงเยอะจังเลยอ่ะนี่นี่
ใช่ครับผม เป็นหนุ่มพลังฮะหนุ่มพลังงานก็ต้องมีพลังงานสูงนะฮะ
โอ้โห นะเต้นได้ไหมคะ
โอเค อะไรนะครับ
เต้นได้ไหมคะ
เต้นได้ไหมอันนี้ต้องถามพี่เอนจี้เต้นได้ไหม
<laughs> แซวแซวอ้นนี่พลังงานเยอะ
โอเค ใช่ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ด้านหน้านิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแจกของรางวัลด้วยเขากระซิบมาหูรางวัลเยอะมาก
อ่าเดี๋ยวเราจะกลับมาที่โซนด้านหน้ากันนะฮะ
ค่ะพี่เอกเอาล่ะค่ะตอนนี้เราไปที่ตรงนู้นไหม
ได้เลย
อ่า โอเค
สำหรับโซนด้านหน้าตรงนี้นะ อย่างที่เราแนะนำไปตั้งแต่ทีแรกนะครับผม นอกจากจะมีเกมให้เล่นแล้ว
ค่ะ
ในแต่ละวันครับ เราจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกิจกรรมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเออการเล่น อาร์ โอ วี เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะฮะเรามีพี่ๆวิศวกรของกฟผที่เป็นโค้ชทีมชาติเลยกีฬา
อ๋อ อุ้ย
e-sport เคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินค่ะ
ที่เขาแข่งขันกันเป็นเกมนี่แหละอาร์
ค่ะ
โอ วี นี่แหละฮะ ก็คือมีพี่ชื่อพี่ป้อมโค้ชป้อมนะฮะเขาได้เป็นโค้ชทีมชาติ
ค่ะ โอ้โห
อยู่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อืม
มาให้ความรู้น้องๆ แล้วก็มาเชิญชวนน้องๆที่อยู่ในงานนะครับ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่บูธของกฟผด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะ น้องๆ ได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมแล้วเรายังมีการแนะนำนะฮะสำหรับ
ค่ะ
อี แก ที Hero
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่าที่น้องๆเล่นกันผ่านทางหน้าจอทางด้านหลังเมื่อกี้นี้ ที่กอดอกเป็นอีกพี่ๆตำแหน่งหนึ่ง
อ๋อพอ
กางแขนเป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
ก็จะมีพี่ๆที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาร่วมกิจกรรมพูดคุยกับน้องๆ แนะนำตัวเองว่าอยู่ในกฟผ.มีหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรมีส่วนช่วยเหลืออะไรในการผลิตไฟฟ้าขึ้นมาให้พวกเราได้ใช้กันบ้างครับ
โอ้โห รู้จักอะไรขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ
ครับผม
แล้วเดิมพี่แนนก็เป็นหนึ่งคนที่ก็รู้จักแหละก็ไฟฟ้าไง คือกฟผไงรู้จัก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอุ้ยเขามีแบบพลังงานทดแทนหรือพลังงานแบบที่เป็นพลังงานนำมาใช้ได้พลังงานธรรมชาติแบบเยอะมาก
ครับ อืม ใช่แล้วล่ะฮะทุกวันนี้เนี่ยจะพึ่งพลังงานสังเคราะห์อย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะเราต้องหยิบเอาสิ่งใกล้ๆตัวเราเนี่ยมาสร้างเป็นพลังงานเพราะเรามีต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆฮะ
โอ้โห เออ จริง
เรามีนักวิทยาศาสตร์เรามีวิศวกรที่สามารถคิดค้นเอาแหล่งพลังงานต่างๆที่อยู่รอบๆตัวมาสร้างเป็นไฟฟ้าได้
ว้าว เจ๋งสุดๆไปเลยกับกฟผนั่นเองนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พี่เอกแล้วก็พี่แนนมีของรางวัลมาแจกน้องๆ
เฮ้ยมีของรางวัลด้วยเหรอฮะ
มีของรางวัลมาแจกค่ะ ดังนั้นอ้าวใครที่บอกว่าอยากจะร่วมสนุกเข้ามาเลย เอามีแก๊งนี้นะคะ
อ่ะ ใครอยากจะได้ของรางวัลครับผมมาเลยตอนนี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วย
มาเลยมาเลยมาเล ย มาเลยค่ะ วัยรุ่นนิดนึงกับพี่เอกค่ะน้องๆจะเขินมาตรงกลางเลย
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมายืนตรงกลางเลยครับเดี๋ยวขอพูดคุยด้วยหน่อย
เด็กเล็กก็มาเข้ามา เออโห
อ่ะมาตรงกลางเลยโอเค
นะคะ แล้วอยู่ตรงกลางๆแล้วกันพี่เอกท่ามกลางระหว่างน้องๆนะคะ
ได้เลยครับ อืม
โอ้โห เป็นเด็กเล็กแล้วก็เด็กโต ดังนั้นเนี่ยเราจะถามง่ายๆดีกว่าเพื่อที่จะได้รับกระเป๋าเรามีกระเป๋าแจกด้วย
ได้เลยครับ
พี่เอกอยากแบบถามอะไรน้องๆไหม
อ่ะถามอย่างนี้แล้วกันครับว่าน้องๆทราบไหมครับว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้มาจากแหล่งต้นกำเนิดใดได้บ้างเน่
ไอ้ ใครจะตอบบ้าง
พอจะทราบไหมว่าอะไรที่อยู่รอบๆตัวเรา
แสงอาทิตย์ฮะ
จากแสงอาทิตย์เป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่ะขอของรางวัลหน่อยครับ
เย้ เอาคำตอบที่ไม่ซ้ำใครอยากตอบอะไรอีกมา
อ่ะมีอีกไหมฮะมีอีกไหมนอกจากแสงอาทิตย์แล้วเรายังมีแหล่งต้นกำเนิดไฟฟ้าได้จากแหล่งใดอีกบ้าง
มี
แผ่นโซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับ แผงโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ก็ยังเป็นดวงอาทิตย์อยู่ฮะมีแหล่งอื่นไหมจากไหนครับ
เออลม
จากพลังงานลมลมถูกต้องเอแจก้เลยนอกจากลมมีอะไรอีกครับแสงอาทิตย์แล้วลมแล้วมีอะไรอีกฮะ
ลม เย ด้านนู้นตอบได้ไหมด้านนู้นตอบได้ไหม
เรือเรือลอยบนอะไรครับ
<laughs>
พลังงานอะไรครับน้ำน้ำเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอใครต้อบอ่ะตัวแทนรับไปอ่ะเหลืออีกหนึ่งใบพี่แนนพอจะมีคำถามไหมฮะ
เออ เย ค่ะ มีค่ะนะคะสำหรับคำถามนะคะ ก็อยากถามนะคะว่าน้องๆได้เดินเข้าไปด้านไหนบางอย่าง
เดินแล้วค่ะ
แนะนำเพื่อนๆทางบ้านหน่อยกำลังรับชมอยู่ว่าเขามีโซนไหนกันบ้างที่สนุกสนุกเลยอ่ะด้านนี้
เอ่อมีโซนที่เขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบให้บังคับที่ให้บังคับที่โทรศัพท์อะค่ะ เป็นแบบเรือเอ้ยไม่ใช่เป็นเชเป็นรถค่ะ แล้วก็
เป็นรถ
อืม
แบบให้เก็บพลังงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้
แสดงว่าเขาไปร่วมกิจกรรมมาแล้ว
ใช
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับของรางวัลแล้วด้วย
่
เอ่อเหลืออีกสองเหลืออีกสองบูธค่ะยังไม่ได้
เฮ้ยเหลืออีกสองฐาน
เฮ้ย
ถ้าเหลืออีกสองฐานจะยังไม่ได้ของ
อ่า
เออ ต้องได้ต้องได้ถึงสามฐานนะ โอเคเปล่า ไปให้ครบอ่ะโอเค
ครับอ่ะโอเคเก่งขนาดนี้ก็ให้ไปเลยละก
เยั
น แล้วก็วันนี้เดี๋ยวทางกฟผนะครับ มีของที่ระลึกมอบให้น้องๆทุกคนด้วยเป็นแมสสวยๆนะฮะ
โอ
มีสัญลักษณ์ของพี่เอนจี้ให้คนละหนึ่งอันครับ
้ ว้าว
โอเค
โอ้พี่แนนแจกหมวกด้วย
อ่า
เอาใครไม่ได้หมวก
ครับผมคนละหนึ่งอันนะครับผมขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ
รับหมวกเลยใส่หมวกเลยนะใส่หมวกได้เลยนะ
คร
ใครได้หมวกัแล้วใครยังไม่ได้
บ
ใครยังไม่ได้ อ่ะด้านนู้นด้วย อ่า
อ่าเดี๋ยวน้องๆขออนุญาตใส่หน้ากากแมสของพี่หน่อยครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันเนาะ
ค่ะ อ่ะใครยังไม่ได้แมสด้วยพี่เอกแจกนะคะ
อ่า ได้หรือยังครับ ได้หรือยังครับโอเค
ฝั่งนู้นได้หมวกครบยัง
ครับผม
โอเคค่ะ อุ้ยแจกกันเยอะมากเลยพี่เอก
โอ้อันนี้คือ ที่เห็นเป็นเพียงแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มของของรางวัลนะพี่แนน
ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่กำลังรับชมอยู่นะฮะมาเที่ยวงานครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าของรางวัลแน่นมากไม่เฉพาะที่กฟผแหละทุกๆบูธในงานที่มาร่วมจัดกิจกรรมเนี่ยนะฮะ
โอ้โห ค่ะ ใช่แล้ว
มีของที่ระลึกพร้อมมอบให้กับน้องๆอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรานับเขาดาวน์เหลืออีกไม่กี่วันเองพี่เอกคือในงานนี้เราจัดให้แบบชมทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ออนไลน์ก็สนุกเหมือนกันแต่ว่าเหลืออีกไม่กี่วันแล้วก็ช่วงนี้เป็นวันหยุดอยากจะให้น้องๆอ่ะมาที่งานนี้กันเยอะๆเพราะว่ามันจะได้เจอเพื่อนเยอะมาก
ครับ ใช่ ครับผมอ่า
ให้พี่เอกเชิญชวนน้องๆทางบ้านมากันเยอะๆหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ก็สำหรับงานนี้เนี่ยนะฮะก็จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม หรือว่าวันจันทร์หน้าเลยนะน้องๆที่ว่างช่วงนี้อาจจะปิดเทอม
ค่ะ
อาจจะเป็นวันหยุดหรือว่าไม่ได้ไปไห่
ใช
นก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาได้หรือว่าใครที่มีโปรแกรมจะมากับทางโรงเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับมาหาความรู้กันในงานนี้ปีนี้อาจจะมาช้าหน่อยด้วยสถานการณ์โควิดเนาะแต่เราก็มาแน่นอนนะฮะมาปลายปีก็ยังสามารถมาสนุกกันได้ได้ทั้งความรู้ด้วยได้สนุกด้วยได้เจอเพื่อนด้วยได้ของรางวัลด้วยรับรองว่าครบในงานนี้งานเดียวและที่สำคัญมาปุ๊บอย่าลืมแวะมาที่กฟผ.หรือว่า
ใช่ อ๋อ ได้ อืม
อี แก ที การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะคร
โอัเคค่ะนะคะ
บ
ก็เดี๋ยวเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องๆไปด้านในกันต่อ
อ่าไปสนุกกันต่อ
นะคะไปสนุกด้านในกันต่อกับกฟผนั่นเองนะคะส่วนตอนนี้เราลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านด้วย
อ่าเย
สวัส้ดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
เย้